โอ้โห ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ข้างหลังนี่ยิ่งกว่านะฮะสองคนนี้นะคะ
ฮะ
โอ้โห น้อยไปสิน้อยไปสิ
ตายแล้ว เดินสะบัดมากเลยยะ
เออต้องบอกน้องใหม่เต้นเก่งมาก
เออ
ไปเรียนที่ไหนมาคะ
เออ
ก็เนี่ยค่ะได้มีโอกาสเพิ่งเรียนค่ะ
โอ้ตรงนี้เลยเหรอ
อ๋อเหรอจริงป่ะ
แค่นี้เองเหรอ
ใช่ค่ะ
เหรอ
แล้วเขา
ใช่
ธรรมดาหนูฝึกเต้นอยู่แล้วหรือเปล่า
เต้น หรือเปล่า
ก็มีประสบการณ์คือไปดูมาค่ะ
แต่เขาเต้นเซ็กซี่ได้นะเต้นเซ็กซี่ได้นะ
ไปดูอะไรคะอ๋อ
ไปดูโชว์ใช่
พี่ก้าวอ่ะนะพี่ก้าวอ่ะเขาชอบ
พาไปดูโชว์ค่ะ
พาไปดูโชว์
เราจะต้องทำการแสดงไงคะบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปดูว่ามันมีหลายแบบนะการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้น้องใหม่นี่เมื่อกี้เห็นการแสดงเธอไปแล้วนะต้องบอกว่าตอนนี้น้องใหม่นี่เขาดังสุดๆนะ
เต้น ค่ะ
เรื่องงานอันนี้ดังอยู่แล้ว
งานรุ่งที่สุด
แต่พอมาปุ๊บข่าวมันจะมีเรื่องข่าว
ขอบคุณค่ะ
มันก็ต้องมีบ้าง
ด้วยนะ มีหลายข่าวเลยทีเดียวเนาะข่าวนู่นข่าวนี่ข่าวนั่นข่าวมือที่สามมั่งข่าว
ค่ะ อุ้ยเหรออ๋อใช่ใช่อันนี้จำได้ล่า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 ค่ะ
มีไงตอนนู้นไง ใช่ไหม
แล้วมีอะไรอีกคะข่าว
ใช่ค่ะ
ข่าวไหนที่มีผลกระทบกับหนูมากที่สุดหนูจ๋า
ที่เรารู้สึกว่าแบบว่ากระทบกับจิตใจของเรามากที่สุด
ทุกข่าวอะ
ทุกข่าว
ทุกข่าวเลยกระทบหมดค่ะทุก
อืม
ที่
อืม
ข่าวที่มัน
เสียใจที่เสียใจ
เสียใจทุกข่าวที่มันไม่ใช่ความจริงเสียใจหมดเลย
อ๋
อื
ใช่
ม
อ
ก็เยอะนะเพราะว่าข่าวบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องจริง
แล้วเป็นไงรับมือกับ
ใช่ค่ะ
บ้างอะเนาะ
ข่าวยังไง
รับ
แรกแรกแรกเข้ามาแรกๆปุ๊บข่าวแรกๆ
โอ้โห รับมือยากมากค่ะตอนนั้นแบบ เคยแบบรู้สึกแล้วรู้สึกอะไรแล้วตัวชาไปทั้งตัวรู้สึกแบบเบารู้สึกแบบ
อืม
ทำไงต่อดีอะไรเงี้ย
เบาสบาย
ไม่สบายเลยไม่สบาย
ไม่ใช่ วิวค่ะเขาเรียกเบาอย่างเงี้ยเขาเรียกวิวใจวิวนะคะวิวแบบ
วิวอ๋อใช่ค่ะประมาณนั้น
เหรอ
เอออย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วทำยังไงแล้วเรารับมือยังไงคะ
ใช่แต่ กำลังใจ ค่ะอยู่กับคนที่เขาแบบ
กำลังใจ
เขารู้ว่าเราเป็นยังไง
อืม
ค่ะ
เข้าใจเราแล้วก็จะอยู่กับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คุณแม่ให้กำลังใจเรายังไงเวลาที่แบบว่าเจอข่าวอะไรที่มันไม่ดี
คุณแม่ใหม่จะเป็นคนที่พูดน้อยจะเป็นดูอายๆสังเกตจะ
ค่ะ
อืม
แบบเวลานักข่าวมาขอถ่ายรูปคุณแม่ก็จะแบบ
หลบ
หลบหลัง
อืม
หลบหลบ
ไม่หลบหลังไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
คุณแม่เขาจะพูดน้อยแต่เวลาเขาจะพูดทีนึงแบบน้ำตาไหล
เห็นบอกประทับใจคุณแม่มากประทับใจคุณแม่มาก
เออ ประทับใจ
มาก
อืม
เรื่อง
เป็นตัวอย่างทุกอย่างเลย
อืมบอกว่าหนังหนูทำเงินพันล้านยังไม่เท่าแบบหนูมีแม่คนนี้นะจริงหรือเปล่ายังไงขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ อืม
จริงค่ะหนู
คุณแม่เป็นยังไง
โชคดีที่มีที่เกิดมาแล้วมีแม่ที่รักหนูมากขนาดเนี้ย
อืม อืม
หนูรู้ว่าแม่ทุกคนรักลูกหมดแต่แบบ
ค่ะ
อืม
สำหรับแม่หมวยเนี่ยแบบโหสุดยอดมาก
เคยตีหนูไหม
อืม
ไม่เคยค่ะ
เอ้า
นี่
หนูทำผิดตามใจทุกอย่างเลย
ตามใจทุกอย่างอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วเห็นบอกคุณแม่เป็นคนดูแลใหม่คนเดียวมาตั้งแต่ใหม่อายุ10 ขวบ
ใช่ค่ะก็ดูแลแล้วก็จะมีคุณน้าอีกคนหนึ่งที่บอกก็จะ
อืม อืม
ค่ะ
ดูแลกัน
น้าอะไร
คุณน้าชื่ออะไรคะ
คุณน้า คุณน้าแป๊วค่ะ
คุณน้าแป๊วคือเป็นน้องสาวคุณ
อ๋อน้าแป๊วน้าแป๊ว
ใช
แม่เนาะ
อืม่
ค่ะคุณแม่
เอ้ยแต่ก่อนคุณแม่ทำอะไรคุณแม่ทำอะไร
อืม
อสังหาค่ะ
อ๋อตอนนี้ยังทำอยู่ไหม
ทำอยู่ค่ะแต่ว่าก็
อ๋อ
แบบดูอยู่กับหนูมากกว่า
อืม
ตอนนี้
อ้าวแล้วอสังหาแม่ไม่ต้องไปแล้วเหรอ
อสังหาคุณแม่
ก็ทำด้วยค่ะเขาก็
อ๋อทำด้วย
ทำด้วย
มีโปรเจกต์แม่มีโปรเจกต์เยอะมากในหัวอยากทำอะไรตลอดเวลาใช่
สร้างโปรเจกต์ สร้างโปรเจกต์
เจ้าโปรเจ
ใช่
เคย
กต์
ค่ะ
ทะเลาะกับแม่ไหม
บ่อยค่ะ
<laughs> เอ้านี่
ไหนบอกรักแม่ที่สุดนะ
เมื่อกี้คุยแล้วว่าเนี่ยรักแม่สุดหนูประทับใจแม่ที่สุดเลยหนังหนูได้พันล้านยังไม่ดีใจ
ก็ต้องยอมแม่หรือเปล่าคะ
หนูขี้งอน
เท่าหนูมีแม่คนนี้ทะเลาะกับแม่ทะเลาะบ่อย
<laughs>
ยังไงเนี่ย
น้อยเรานึกว่าไม่ค่ะอย่างเงี้ย
เออ
แบบงอนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบแม่ไม่ค่อยชอบกอดหนูอะไรเงี้ย
อืมเฮ้ย
อ้าวเหรอ
คุณแม่
แม่ไม่ค่อยชอบกอด
พูดถ้าคุณแม่พูดนี่แม่พูดนี่เจ็บสุดๆเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คือคำหนึ่งที่หนูว่าสำหรับหนูนะในชีวิตห้ามมีใครมาด่าหนูคำนี้หนูขึ้นเลยคือคำว่าอกตัญญู
เออ อืม อืม
อืม
เหรอ
ใช่คำนี้เป็นคำที่แบบ ทุกอย่างที่ทำในชีวิตจบเลยถ้าเจอคำนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมเสียใจ
เสียใจหรือโมโห
เสียใจ สองอย่าง
แม่เคยว่าเหรอ
เสียใจและโมโห
แม่เคยว่าเหรอถามจริง
คุณแม่เคยพูดประมาณว่าอย่าทำอย่าเป็นเด็กอกตัญญูเพราะเหมือนเราเถียงช่วงนั้นเป็นช่วงแบบ
อ๋
อ๋อวัยรุ่น
เราเครียดแล้วเราก็เถียงอะไรอย่างเงี้ย
อ
อ่าแล้วคุณพ่อล่ะคุณพ่ออยู่ไหน
เออ
คุณพ่อไปไปกลับกลับค่ะ
อืม
อืม
ช่วงนี้คุณพ่อปลดเกษียณแล้วแล้วก็ไม่สบายอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
ใหม่ก็แบบถึงจะไม่ได้อยู่กับท่านตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่ใน
ค่ะ
part ที่แบบเป็นลูกเราก็ต้อง
อืม
ดูแลคุณพ่อค่ะ
คุณพ่ออยู่ที่
อืม
บั้นปลายชีวิต
ต่างประเทศ
ใช่
อืม
อืมไปไปกลับกลับ
ค่ะไปไปกลับกลับ
อืม
อืม
นี่เขามีเรื่องกับแม่บ่อยนะไม่ใช่เฉพาะเรื่องเถียงเรื่องอะไรเงี้ยนะ
ค่ะเรื่องอะไรคะ
ขโมยตังค์แม่จุ๊บเงินแม่
อ้าวจริงเหรอน้องใหม
นี่นางเอก่พันล้านนะ
พันล้านแล้วไปจุ๊บเงินแม่อีก
จุ๊บเงินแม่ ซื้อของ 3,000บอกแม่4,000นั่น
ใช่
จริงเหรอ
แน่
แม่รายงานแม่รายงาน
นี่แม่เคยรู้ไหมถามจริงแม่เคยรู้ไหม
โอ้โหแม่ประจำเลยแม่รู้แม่จะโทรมาใหม่
แม่
เงินไม่ครบหายไปไหนหยิบเกินใช่ไหม
เอ
<laughs> คือขอแม่ไปไหนขอแม่ไปไหน
อ ขอเวลาขอ
เวลาขอก็จะเก็บค่ะขอแล้วก็จะซ่อนไว้ตามห้องนอนซ่อน
<laughs> นี่คือทุกวันนี้นะทำงานมาเนี่ยแม่เก็บ
แม่เก็บหมด
แม่เก็บ
แล้วก็เราก็จะ
ขอยากมาก ขอยากมากพี่อ้อมแม่ให้เงินยากมาก
แต่ตอนหลังไม่แล้วแม่ไม่ให้หยิบเองแล้วแม่เอาเป๋าตังค์ไปไม่เคยเก็บตังค์เลยแม่เก็บตังค์ไม่เก็บตังค์ในเป๋าตังค์นะเพราะลูกขโมย
ไม่
อ๋อใช่ค่ะทุกวันนี้แม่พกตังค์อยู่200
โอ้โหไม่น่าล่ะ
<laughs> นี่ หาคุยกับแม่มาแล้ว
ดูหน้าแม่เคือง
คุยกับแม่มาแล้วแม่บอกเดี๋ยวนี้แม่ไม่เก็บตังค์ในกระเป๋าตังค์แล้วเพราะว่า
ไม่พกตังค์ เดี๋ยวมาหยิบ
ไม่เอาไปเพราะตอนนี้แม่เก็บตังค์ที่ไหน
ซองจดหมาย
แล้วเราจะเอาเงินไปทำอะไรเนี่ยน้องใหม่อ๋อแม่จิกแม่ไปมา
เดี๋ยวผมอยากถามแม่เก็บไปซองจดหมายจริงเปล่าตอนนี้
ใช่ค่ะ
แม่มี
แนะนำให้เปลี่ยนที่เพราะรู้แล้ว
หา จนเจอ
รู้แล้ว
เราก็หากันจนเจอ
หาจนเจอแล้วหยิบไปไหมมีหยิบอีกไหม
หยิบไหม
เป็นความลับนะเป็นความลับของนางเอกร้อยล้าน
เป็นความลับไม่เดี๋ยวต้องถามก่อนว่าเอาเงินไปทำอะไรไอ้หยิบจิกไปเนี่ย
ดู เอาไปซื้อทองค่ะ
นี่ไงนี่ไง้
โอ เป็นเก็งกำไรอะตอนนี้ทองลงอะ
ไปซื้อเก็งกำไรทองตอนนั้นซื้อเท่าไหร่บาทเท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่
ครั้งล่าสุดซื้อตอน24,000
24,000ตอนนี้ทอง
20,000
20,000ยังดี
โอ้ทำกำไรดีมาก
ซื้อไปเท่าไหร่
ทำกำไรดีมาก
ซื้อไปเท่าไหร่
22,000ไว้ยังดี
อ๋อ 22,000
ซื้อไปเท่าไหร่
27,000
27,000เหรอคะ
หนักกว่า
27,000นะกว่า
นอกจากทองแล้วน้องใหม่มีสะสมอะไรอีกคะหรือว่าไปทำธุรกิจอะไรอีกบ้างไหม
เอ้า
อ๋อมีค่ะ
นี่ไงอันนี้ไงอันนี้ไง
อันนี้เหรอ
ใช่แล้วค่ะพี่อ้อม
ถือไว้ถือไว้
ไหน
ผ้าพันคอนะใช่ไหม
ผ้าพันคอค่ะ
อ๋อที่คราวที่แล้วเขาก็เอามาเหมือน
เขาออกแบบ
ใช่
กัน
เองไง
คราวที่แล้วมายังไม่เป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่แต่นี่เป็นรูป
นี่นี่นี่
นี
ค่่ะ
นี่
ผ้าพันคอน้องใหม่
ให้เลย ใช่
ให้เหรอ
ดาวิกา
ให้เลยค่ะ
ให้เลยขอบคุณ
ให้
ขอบคุณค่
ค่ะเอา
เฮ้ยมันต้องมีเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ะ
นี่ น้องเขาให้อย่าแหมจริงเหรออะไรอย่างนี้ซะหน่อยสิ
ให้แล้วไงให้แล้ว
เขาก็บอกให้เฮ้ยแหมจะดีเหรอไอ้
ให้เลย
เก็บ
นี่
อ๋อต้องทำอย่างนั้นเหรอเอาใหม่อะเอาใหม่
ต้องอย่างนั้นก่อน พี่ให้นี่
เอา
อ่ะให้ค่ะ
โอ้จะดีเหรอ
เอาไปเถอะค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ อย่างนั้นเหรอ
ดูลายดูลายดูลายนี่เขาออกแบบเองนะใช่ไหม
อ่ะดูลายดูลาย
วาดเองค่ะ
อ่ะไหนไหนอ่ะโชว์
วาดเองนะวาดเองวาดวาดวาด
ออกแบบเอง
เอาดาว
มีความหมายอะไรไหมมีความหมายอะไรไหม
มันมาจากตัวเราค่ะอย่างตา
น้องใหม่ชอบดาวเหรอคะหรือว่า
ใช่ค่ะเป็นตัวแรกที่ใหม่วาด
อืม
พอคิดออกปุ๊บก็วาดรูปนี้แล้วก็ วาดไปวาดมามันก็แบบมันเหมือนมาจากตัวเราตามันเลยเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออใช่ตาเหมือนน้องใหม่นะเพราะน้องใหม่เป็นคนตาโต
ค่ะ ใช่
ดีไซน์ออกมาเองได้ว่าเขาชอบวาดรูปชอบโทรศัพท์ด้วย
อืมใช่แต่มีสองสีค่ะ
มีสองสี
ใช่
สีนี้กับ
อีกสีหนึ่งเป็นสีเข้มเข้มไม่รู้ว่ามี
เนี่ย ดูสิอ๋อโอ้โหเขาทำอ๋อนี่กล่องอ๋อนี่ไง
เอามีเคสโทรศัพท์
ทำกล่อง
นี่ไง
อันนี้เข้มหน่อย
นี่เป็นสีเข้ม
อันนี้ก็เข้มเหมือนกัน
โชว์โชว์
โชว์โชว์
ถ้าอยากได้ทำยังไงคะเนี่ย
ขายแต่ในอินสตาแกรมค่ะ
ขายที่อินสตาแกรมเหรอ
อ๋อ
อย่างเดียว
ก็ follow Instagram น้องใหม่
ใช่
ชื่ออะไร
ดาวิกา
มิสตาบายดาวิกาค่ะ
อ๋อต้องไปมิสตาด้วย
ใช่
บายดาวิกาด้วยเอาเขียนติดกันไปเลย
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
มีเคส iPhone
แล้วอันนี้คืออะไรคะ
มีเคส
ด้วยนี่
เคส iPhone
ด้วย
เคส iPhone ด้วยอัน
ด้วย
ใช่ก็แล้วแต่คอลเลกชันก็จะมีทั้งเคสทั้งผ้าอะไรเงี้ยค่ะ
นี้ก็
อ๋อ
ก็ขยายต่อไป ไม่ทำคนเดียวอะไรเงี้ยมันก็เลย
ค่ะ ค่อยๆค่อยๆออกมาอุ้ยตายละนะ
ค่อยๆไป ใช่
อ่ะโอเคก็ถือว่าขอให้ขายดิบขายดีเลยก็แล้วกันนะฮะนี่ไม่แค่บางส่วนของใหม่ดาวิกาตอนนี้นะครับช่ว่งหน้าเดี๋ยวจะพาไปล้วงลึกผมอยากจะบอกว่าเป็นเรื่องราวลับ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 ของเธอ
ค่ะ ใช เรื่องอะไรคะ ลับมากที่สุดเลยอะ
และจะเปลี่ยนจากชุดนี้
เรื่อง ไปชุดอะไรคะ
เป็นชุดส่วนตัวของเธอ
ได้ข่าวว่าเรื่องบนเตียง เอ้
จะเอาเตียงมานั่งคุยกันตรงนี้เป็นครั้งแรกที่ได้คุยกับใหม่ดาวิกาบนเตียง
ยเอ้ ย ไหนชอบนะเนี่ยชอบนะเนี่ย
เรา ช่วงหน้านะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
เอาเลยมะเอาเลยมะ ค่ะ